ญาติญาติพร้อมด้วยตัวแทนทนายความของนายสุชาติขาวล้วนที่ถูกนายสุริยาเริงสมุทรหรือบางฟิตกับพวกรวม แปด คน ก่อเหตุสังหารฆ่าราดน้ำกรดฝังดินเผาฝังรถยนต์ในพื้นที่บ้านหนองแบกหมู่หนึ่งตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่จากปัญหาความขัดแย้งเรื่องยาเสพติดเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา วันนี้เดินทางมาฟังคำพิพากษาของศาลชั้นต้นจังหวัดกระบี่โดยศาลได้อ่านคำพิพากษาผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เนื่องจากผู้ต้องหาทั้ง แปด คนถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำพิเศษเขาบินจังหวัดราชบุรีใช้เวลาอ่านประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ก่อนหน้านี้ในชั้นสอบสวนผู้ต้องหาทั้ง แปด คนให้การปฏิเสธและกลับคำให้การรับสารภาพในชั้นศาลเนื่องจากจำนนต่อหลักฐานวันนี้ศาลจึงนัดตัดสินคดีใหม่อีกครั้ง ด้านนายชัยรัตน์ตระกูลคงภักดีผู้รับมอบอำนาจจากนายชูวงศ์มณีกุลทนายความที่ญาติแต่งตั้งเป็นทนายร่วมกับพนักงานอัยการเปิดเผยว่าศาลชั้นต้นตัดสินจำคุกจำเลยที่ หนึ่งถึงสี่ ตลอดชีวิตจำเลยที่ ห้า จำคุก หก ปีจำเลยที่ หก จำคุก สอง ปีจำเลยที่ เจ็ดถึงแปด จำคุกคนละ หนึ่ง ปี หก เดือนและให้จำเลยทั้งหมดร่วมกันชำระค่าเสียหายเป็นเงินรวมกว่า ห้า ล้านบาท อย่างไรก็ตามทีมทนายความของฝ่ายผู้เสียหายเตรียมที่จะทำเรื่องอุทธรณ์ภายใน สามสิบ วันเพื่อขอให้มีการเพิ่มโทษกับกลุ่มผู้ก่อเหตุเนื่องจากมองว่าโทษที่ผู้ก่อเหตุได้รับนั้นเบาเกินไปค่ะ